ทำให้ออกมาเป็น งานที่แบบ ประทับใจไปจนตายอ่ะแน่นอนเพราะว่า ไม่เคยไม่เคยนึกว่ามันจะ ทำให้เรา มีความสุขแล้วก็อิ่มได้ขนาดนี้มาก่อน แต่ก็ <laughs> เปล่า อย่าดิอย่าพิ้ว
เรื่องชุดด้วยเหมือนกันที่วิกกี้ก็เป็นคนออกแบบชุดเจ้าสาวของตัวเอง
ค่ะ
ทุกชุดเลยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วชุดเอ่อชุดช่วงเช้าพิธีไทยอะค่ะก็ออกแบบเองแล้วก็แต่ว่าชุดตอนคืนนี่คือจริงๆไปเห็นแบบมาแล้วก็ปรับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้เข้ากับเหมือนเข้ากับหุ่นเราอะค่ะ
มีทั้งหมด
ใช่ ที่เอ่อที่วีวิลล่ามีเอ่อตอนแรกจะมีสองแต่กลายเป็นว่ามีสาม ค่ะก็
แล้ววันนี้ล่ะคะมีกี่ชุด
วันนี้ก็มีสาม
ฮะ
<laughs> มีอีกสอง
ชุดที่จะตัดเค้กก็จะเป็นชุดนี้ไหมคะ
อ๋อชุดนี้ค่ะชุดนี้
แต่ว่าชุดในงานตอนคืนก็จะ
ไม่คืออีกชุดหนึ่งแล้วก็ after party อีกชุดหนึ่ง
วิกกี้มีสามแล้วชายมีกี่
ชุดเดียว เพิ่งได้เมื่อวานด้วย
อันนี้วิกกี้ออกแบบใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะพี่ชายไปเลือกเอง
ขอชมแหวนหน่อยได้ไหมคะแหวนแต่งงาน
อ๋อเป็น
จับมือกัน
ยังไงคะอย่างนี้อะคะอ่า อ้าว
หน้าด้วย
อ๋อ
อันนี้เหรอครับ มันเขาคิดเป็นกะลัดอ่ะ
ไม่มีเพชรใช่ไหม
ไม่มีครับหวานเกลี้ยงธรรมดา
อ๋อไม่ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ <laughs> ไม่ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
สาม
ไม่ถึง
ค่ะ
สอง
สองนิดๆ <laughs> ค่ะ
ใครเป็นคนช่วยออกแบบให้นะคะพี่ชายเป็นคนออกแบบหรือเปล่าหรือว่าช่วยกันเลือก
กี้เลยครับ
พี่เป็นคนเลือกค่ะใช่
ทำไมของพี่ชายไม่มีเพชร
คือชีวิตจะทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
ทำไมของพี่ชายไม่มีเพชรติดบ้าง
ถ้าอยากจะใส่ทุกวันนะอยากจะใส่ติดตัวตลอดก็เลยไม่ไม่อยากให้มันมันเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ติดภรรยาติดแหวนไหมคะ
ต้องถามกี้ ต้องถามภรรยาใช่
ติดไหมคะพี่กี้พี่ชายติดไหมคะ
ก็ติด <laughs> แต่จริงๆแล้วพี่ชายจะติดเอ่อครอบครัวด้วยค่ะก็จริงๆแล้วถ้าไม่ได้ไม่ได้อยู่กับกี้ก็พี่ชายก็จะอยู่ครอบครัว
เกือบสองอาทิตย์ที่ใช้ชีวิตคู่กันมีกิจวัตรอะไรเปลี่ยนหรือแตกต่างไปจากเดิมยังไงบ้างคะมันมีความรู้สึกเติมเต็มยังไงบ้าง
อืมกี้ว่าถ้าพูดถึงความรู้สึกนี้กี้ว่ามัน เหมือนมันเพิ่มความลึกซึ้งในใน relationship อะค่ะแต่ว่าตั้งแต่แต่งมานี้พี่ชายทำงานทุกวัน
กลายเป็นว่าพอหลังจากที่แต่งงานกันไปแล้วเจอกันน้อยลงอีกเจอกันน้อยกว่าเดิมเพราะว่าก็คือมันมันมีช่วงช่วงงานที่ที่เริ่มต้นไปแล้วแล้วก็คือต้องต่อเนื่องสานต่อไปก็เลย ยังไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ ได้เจอกันเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าจนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็ยังแยกกันจนมาเจอโทษค่ะมาเจอกันตอนกลางคืน
งอนบ้างไหมคะวิกกี้
ไม่ไม่ได้งอนค่ะเพราะว่าเอ่อหลังจากวันที่สี่จนถึงวันนี้ก็เอ่อต้องเตรียมงานของวันนี้ค่ะก็คือทุกเช้าก็จะตื่นออกไปทำคนละอย่าง
ถามถึงเรื่องจดทะเบียนหน่อยครับเปลี่ยนนามสกุลไหมครับพี่วิกกี้หรือยังไง
นางสุนิสา
นางหรือว่า
ใช่ค่ะเป็นนาง
เปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนคนกลางหรือว่านามสกุลเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนเป็นนามสกุลพี่ชายค่ะอืม
แล้วตอนนี้วางอนาคตของเราทั้งสองไว้ยังไงบ้างครับอนาคตในการทำงานหรือว่าเรื่องน้องอะไรอย่างเงี้ยทายาทจะมีเลยไหม
บ้านก็ย้ายไปอยู่ที่เรือนหอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เรือนหอย่าน
อ่าอยู่วัชรพลครับ
พี่ชายจะมีน้องปีนี้เลยไหม
ยังไม่ทันมั้งครับ <laughs> ก็ ยังยังคุยกันอยู่อะครับว่า อ่าเราอาจจะอยากทำงานอะไรให้ให้เป็นช่วงเวลาที่เราพร้อมแล้วก็ว่างจริงๆมากกว่าแต่ก็คือไม่ได้ถึงขนาดกะเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นปีนี้ปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือน่าจะปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราเราทราบว่าเรายังยังยุ่งเรื่องงานยังมีภาระเรื่องงานที่จะต้องดูแลรับผิดชอบอยู่ก็เลยอาจจะทิ้งช่วงสักพักหนึ่ง
ย้อนกลับไปวันงานหน่อยค่ะได้บอกอะไรกันและกันบ้างไหมเป็นสัญญารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนวันงาน ของคู่เรา
เยอะเลย
จริงๆบอกไปในวิดีโอ
บอกยังไงบ้างเอ่ย
เอ๊ะ
ก็จริงๆวันนี้มีเอ่อมีวิดีโอที่เป็น wedding highlight ที่จะเปิดในตอนกลางคืนนะคะก็เอ่อพี่ที่เขาถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาเหมือนไปแอบถามกี้แล้วให้กี้พูดถึงพี่ชายแล้วก็ เอ่อมีพี่ชายพูดถึงกี้ ก็เมื่อคืนเพิ่งได้ดูอะค่ะก็ร้องไห้ <laughs> ก็เพิ่งได้ดู
เราคงจะไม่ได้ดูอันนั้นฝากพูดถึงคร่าวๆได้ไหมคะว่าพูดถึงกันและกันว่ายังไงบ้าง
ก็ <laughs> ก็บอกพี่ชายว่ารักรักพี่ชายพี่ชายคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตกี้ ก็รักรักเขาที่สุด
พี่ชายนะคะพูดอะไรในวิดีโอ presentation นั้นบ้าง
อ่า เป็นเหมือนคือตลอดห้าปีที่ผ่านมาที่วันนี้คือวันครบรอบห้าปีนะเนี่ยวันที่สิบหกถึงได้เลือกวันนี้ครับเป็นวันแต่ง วันฉลองก็คือห้าปี ที่ผ่านมาก็คือบอกเขาตลอดว่า ไม่เคยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเลย แล้วก็
เออ
แล้วก็
อืม
ต่อต่อต่อ
ต่อไป จะมาบิวอย่างมัน นี่รู้ใจตลอดเวลา <laughs> ได้ยินเสียงก็รู้นะ
อยากได้ใช่ไหม อยากได้แบบนี้
ก็
ไม่เคยรู้สึกว่า
ไม่เคยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ก็ คือ อย่างอย่างที่บอกไปก็คือวันนั้นเป็นวันที่รู้สึกว่า มีความสุขที่สุดละ
ต้องต้องกอดค่ะถ้าผู้ชายจะร้องเนี่ยลูกสาวต้องกอด ต้องกอดค่ะวิกกี้
กอดเลยค่ะกอดเลยค่ะ
อะไรนะ
จริงๆค่ะ อ้าวพี่มิกร้องทำไม
พี่มิกร้องทำไมอ่ะ มีมีอะไรจะพูดกับเจ้าสาวภรรยาคนนี้อีกไหมคะ จริงๆมีคำมั่นสัญญาให้กันไหมคะ ว่าแบบในการสัญญาที่ให้กัน
ก็ จริงๆก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คุยกันถึงขั้นว่าแบบมานั่งจับเข่าคุยกันว่าสัญญาว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ คือ <laughs> ทุกคือทุกอย่างมันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าเรา มีมีความสุขมากแค่ไหนที่ ได้อยู่ข้างๆเขา
สุขเท่าเดิมหรือสุขมากขึ้นกว่าที่แรกๆที่ที่คบกัน
แล้วมันมันจริงๆแล้วมันก็มากมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันแล้วมันคือมันเพิ่ม นอกจากความรักแล้วมันก็คือความผูกพันที่มัน ที่มันมีเพิ่มขึ้นทุกๆวันด้วย
ต่อไปนี้วิกกี้จะดูแลพี่ชายยังไงบ้างเพราะว่าต้องรับหน้าที่เพิ่มอีก เป็นผู้กำกับด้วยเพราะเขาทำงานหนักขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมเป็นแม่บ้านแม่เรือนไว้บ้างหรือยังต้องดูแลมากขึ้น
กดดันนะ
ฮะ คือจริงๆแล้วไม่ได้อยากให้เขาเปลี่ยนอะไรหรืออยากให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นเนี่ยครับแล้วก็ อยากจะดูแลให้ดีที่สุด
ก็ จริงๆแล้วกี้ก็อยากอยากดูแลพี่ชายให้มากขึ้นในทุกๆด้านนะคะก็ จะพยายามหัดทำกับข้าว <laughs> แล้วก็ก็ดูแล ทุกๆส่วนนะคะของชีวิตเขา
จริงๆแล้วเขาปกติกี้กี้เขาก็ดูแลอยู่แล้วครับดูแลทุกอย่างอะแหละคือจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แค่เรื่องทำอาหารให้ทานหรืออะไรแต่คือเขาดูแลทุกอย่างทั้งเรื่องความเป็นอยู่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเอาของอาหารทานหรือยังเขาก็จะซื้อมาคอย หามาของอาหารผลไม้อะไรที่ชายชอบก็จะ เขาจะมีซื้อมาติดตู้เย็นไว้ให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูแลดูแล
ส่วนใหญ่